ในบางครั้งนะครับเรามีความจำเป็นที่ต้องนำออกซึ่ง Logo อะไรบางอย่างบนวิดีโอนะครับหรืออาจจะเป็นภาพบางส่วนที่เราต้องการทำการเบลอ ภาพบางส่วนออกไปบนวิดีโอนั้นเราใช้เครื่องมืออะไรดีนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำเครื่องมือดีๆนะครับที่เราจะสามารถใช้ในการนำออก Logo หรือทำการเบลอบางส่วนของวิดีโอได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับก่อนที่เราจะรับชมนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับเรามารับชมกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าง่ายสุดๆเลยครับให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่เราถนัดนะครับตรงนี้อาจารย์ใช้เป็น Google Chrome นะครับจากนั้นเราก็เรียกเพียงแค่เว็บที่ชื่อว่า 123app.com นะครับ แบบนี้นะครับ 123app มี s นะครับ .com นะครับเมื่อเราเรียกแล้วนะครับเราก็กด enter ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะปรากฏหน้าจอของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับแอปพลิเคชันนี้เป็น web service นะครับที่เราสามารถที่จะ เรียกใช้งานได้ซึ่งแอปนี้จะมีบริการอยู่ประมาณ3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเครื่องมือในการตัดต่อวิดีโอครับซึ่งเราสามารถ trim ตัดวิดีโอได้แก้ไขวิดีโอ merge รวมวิดีโอและความสามารถอื่นๆของวิดีโอเกือบๆทุกๆเรื่องเลยถือว่าสะดวกสุดๆเลยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของตัว Audio Tool นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเกี่ยวกับเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเสียงการเพิ่ม speed ลด speed นะครับ Equalizer ปรับโทนเสียงอะไรต่างๆนะครับสามารถทำได้แม้กระทั่งการบันทึกเสียงเอาไว้ใช้งานในการทำสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับที่นิยมมากก็คือเป็นตัวจัดการเกี่ยวกับ PDF ไฟล์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการ convert นะครับหลายๆรูปแบบการแปลงนะครับการ split นะครับการ merge ต่างๆนะครับในวันนี้เราจะมาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Video Tool ที่ชื่อว่า Remove Logo นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะสมมติว่าเราอยากทำเรื่องนี้นะครับกด Remove Logo ครับ นะครับแล้วก็ถ้ามีโฆษณามาขวางก็ปิดได้เลยนะครับจากนั้นด้วยวิธีการง่ายๆครับระบบเขาจะให้เราเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการที่จะ remove logo นะครับก็ให้เราเลือกที่จะ กด Open File ได้เลยนะครับเราก็ไปค้นหาว่า ในเครื่องของเรานะครับ ตัววิดีโอ sample นั้นอยู่ตรงไหนนะครับ สมมติว่าอาจารย์จะเอาตัวไฟล์นี้แล้วกันนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอที่เป็น MPEG-4 นะครับ โอเคครับ แล้วก็ระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเราขึ้นมายังแพลตฟอร์มของ 123 App ครับ จะเร็วมากๆเลยนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เขาบอกว่าให้เราทำการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการ remove logo นะครับ ออกจากวิดีโอครับ นะครับ วิธีการง่ายๆ สมมติว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าอาจารย์ต้องการเอาข้อความตรงนี้ออกไปนะครับ ซึ่งจะมีการติดโลโก้นี้ตลอดทั้งวิดีโอเลยอาจารย์ต้องการเอาตรงนี้ออกไปนะครับนะ ก็ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากคลุมพื้นที่ที่เราต้องการ remove ให้เล็กที่สุด แล้วก็ให้ครอบคลุมนะครับ นะครับ เพียงเท่านี้ครับ ปล่อยมือครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ กดปุ่ม Save ได้เลยนะครับนะ Save เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ วิดีโอของเราจะทำการประมวลผลนะครับ หรือว่า encoding วิดีโอของเราอีกครั้งหนึ่ง และจะทำให้เกิดเป็นไฟล์วิดีโอใหม่เกิดขึ้นมาครับ เราก็ทำการเซฟลงเครื่องของเราได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ รวดเร็วทันใจมากนะครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดไฟล์ผลลัพธ์ดู เป็นไงครับ Logo ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับ ผมอาจารย์กิตติพงษ์ สุวรรณราชนะครับ วิดีโอที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่อาจารย์ตั้งใจมาเพื่อใช้ในการทดสอบในการตัดต่อนะครับ ท่านสามารถใช้วิดีโอของอาจารย์ในการตัดต่อลองเล่นดูได้เลยนะครับนะ เย่ นะครับ เราอาจจะลองตัด
เป็นไงบ้างครับ เจ๋งไหมครับนะ อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์คิดว่าเจ๋งมากเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการคัดเอาบางส่วนที่เป็น โลโก้หรือว่าต้องการเบลอในบางส่วนที่เราไม่อยากให้เห็นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วยสำหรับตัว เว็บ 123apps.com นะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานนะครับ ในการเรียนรู้เครื่องมือต่างๆ ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง IT around U ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ